สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตามหัวคลิปเลยว่าวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง กับ Master Grade 1:100 Force Impulse นะครับของ Daban Model นะ ผมก็จะรีวิวตั้งแต่เปิดหน้ากล่องกันอย่างนี้เลยนี่ของเพิ่งมาเลย โอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวตั้งแต่เปิดเลยว่าร้าน PG เขาแพ็คกันมายังไงนะ เปิดกันเลยซึ่งผมเองผมก็ยังไม่เห็นหน้าตาข้างในเลยนะเราจะได้เห็นพร้อมๆกันไปเลย เอาละฮะ เปิดกันให้เห็นเลยนี่8811นะครับ กล่องสีดำ เหมือนกับ ซอสอิมเพลเลยนะครับกล่องแพ็คมาค่อนข้างสวยงามไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรนะ งานแพ็คมาอย่างดีนะครับห่อแอปเปิลมาอีกรอบนึงนี่คู่มืออยู่ข้างหลัง นะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า ข้างในเป็นยังไงกันบ้างเอาละครับแล้วก็มาดูแผงกันแบบ ใกล้ๆกันเลยทีเดียวเชียว อย่างแรกที่ให้ดูก็คือคู่มือก่อนดีกว่า คู่มือนะครับนี่คู่มือมันนะคู่มือก็มีโลโก้ PG ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะผมซื้อมาจากร้าน P Gundam นั่นเองนะร้านนี้เขาก็เปิด Pre-order ทั้งงาน จีนหลายๆค่ายแล้วก็งานของบันไดนะครับใคร ที่ กำลังมองหางานใหม่ๆ pre งาน pre-order แล้วงานได้เร็วๆเนี่ยร้านนี้เลยผมแนะนำนะครับ P Gundam นั่นเองนะนี่ก็คือหน้าปกของมันนะ เอื้อมสุดแขนเลยผมนะ หน้าปกมันสวยไหม นะครับคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าภายในเนี่ยเขา นี่ภายในอ่ะเขาทำมาได้ดีกว่า ตัว ซอสอิมเพลนะทั้งที่มันประกอบเหมือนกันนะตัวเนี้ยคือพูดง่ายๆตัวนี้มันเป็นงานย้อมของทางบันไดนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันต่างกันที่แพ็คหลังกับ อาวุธเท่านั้นเอง นะครับส่วนรายละเอียดการประกอบเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเพราะมันตัวเดียวกันนั่นเอง อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากยังมีคออะไรนะ นี่คอสปินเดอร์เหมือนเดิมนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้ชัดขึ้นนะครับ โอเคนะฮะคู่มือไม่มีอะไรมาก ผ่านไปก่อนคู่มือ ต่อไปก็จะให้ดู decal นะฮะ decal ซูมหน่อยปึ๊บ ก็ decal มันจะเป็น decal น้ำนะครับที่ให้มาพร้อมกับสติกเกอร์ฟอยล์หนึ่งชิ้นเล็กๆที่มี ดวงตานะครับ กับ ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงหัว พูดง่ายคือตรงดวงตาเนี่ยทางดาบันเขาทำมา ได้ดีขึ้นเรียกง่ายๆว่าเขาเน้นเนี่ย เขาเน้นคุณภาพมากขึ้นนะครับโดยที่คัดตามาค่อนข้างตรงนะครับไม่เหมือน Daban รุ่นก่อนๆนะครับ Daban รุ่นก่อนคือ เรียกง่ายๆว่ามันคัดตามาเบี้ยวอ่ะมันติดไปแล้วมันก็ตาเหล่นะครับอย่างตัว Former ที่ผมเคยรีวิวไป นะครับอันนี้ decal เรามาดูแผงกันก่อนเลยแผงที่ให้ดูก่อนก็คือแผง Action Base นะครับนี่ นะฮะแผง Action Base คือมันจะเป็นสีเทาเงาเงานะครับ คือมันจะเป็นแผงสีเทาเงาๆนะครับให้มาทั้งหมด3แผงนะครับก็อันนี้แผงที่1เนาะอันนี้แผงที่2นะครับ แล้วก็แผงที่3ก็คือตัวฐานล่างมันนั่นเอง มีรายละเอียดมาเหมือน ฐานที่ทางบันไดขายแหละครับเหมือนกัน เขาก๊อปมันเลยแหละแต่ผมบอกเลยว่า Action Base รุ่นนี้ไม่แข็งแรง สู้ตัว Strike Freedom ไม่ได้ แผงต่อไป แผงสีแดงนี่เลยให้มา2แผงนะครับจะเป็นแผงเอฟเฟกต์เขาเรียก part effect ใช่ไหมก็จะมีเป็น beam saber ก่อนคู่หนึ่งซึ่งทำมาเขาจงใจทำให้มันโค้งนะฮะสังเกตไหม เขาจงใจทำให้มันโค้งนิดนึง นะมันไม่ได้เบี้ยวมานะมัน หนึ่งแผงนะครับแล้วก็เป็น เอฟเฟกต์ที่ เป็น ลูกเล่นของปืนนะครับเป็นเอฟเฟกต์ของปืนนะครับ2อันแล้วนี้ก็จะเป็นปลายดาบยาวกับตัวดาบสั้นนะฮะเหมือนมีดสั้นนั่นเอง แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัวดาบยาวเหมือนกันก็คืออันนี้ปกติแล้วตัว Sword Impulse มันจะให้มัน2แผงนะแต่ตัวนี้มันให้แต่ตัวนี้มันให้มาแผงเดียวนะครับเพราะว่ามันมีดาบยาวเล่มเดียวต่อไปก็เป็นแผง PC นะฮะ ก็ PC รุ่นหลังๆมาก็ มันจะเป็น PC ที่ ไม่ยืดหยุ่นนะ เป็นแข็งๆนะครับไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่เป็น PC ที่ค่อนข้างให้ตัวนะบีบได้อะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้มันแข็งๆมาเลย นะครับ ซึ่งตอนนี้รุ่นใหม่ๆของบันไดเขาก็ทำแบบนี้นะ ผมเดาว่าอันเนี้ย Daban มันก็ไปก๊อปของบันไดเข้ามาอีกทีนั่นแหละต่อไปก็เป็นแผงสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินสีสดใสเลยทีเดียว นะสีน้ำเงินค่อนข้างสวยนะครับ ก็ รายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตัวนี้มันน่าจะสวยด้วยสรีระมันอยู่แล้วอะมันเลยไม่ต้องใส่ detail เยอะนะครับ อันนี้เป็นดาบมันมั้งเนี่ยยาวๆเนี่ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกราะที่เป็นสีฟ้าคือตัวนี้สีหลักๆมันคือสีขาวกับสีฟ้าใช่ไหมแผงอันต่อไป เป็นแผงสีออก ม่วงอ่อนๆหรือฟ้าอ่อนเนี่ยผมว่านิยามมันไม่ถูกนะครับอ่ะมันก็จะเป็นชิ้นตรง สเกิร์ตหน้าเนี่ยผมจำได้อันนี้อะไรจำไม่ได้เหมือนกันหัวไหล่หรือเปล่า แผงเดียวแค่นี้นะครับ อ่ะต่อไปก็สีแดงนะครับให้มา2แผงนะ ก็เป็นสีแดงที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ของแผง เป็นในส่วนของตรงเท้ากับตรงแพ็คหลังนั่นเองนะครับแพ็คหลังที่มันเป็นยานนะ มันมีชื่อไหม เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะครับอ่ะ ก็ ถือว่า สีไม่ขี้เหร่นะครับสีไม่ขี้เหร่เป็นสีแดงสดใสใช้ได้นะครับ ก็ไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรมานะ ต่อไปเป็นแผงสีดำ นะฮะ สีดำสองแผง แน่นอนครับอย่างนี้ที่เห็นก็คือเป็นยาน แน่ๆเป็นในตัวคอมันแน่ๆเลยนะครับ นะฮะ หรือเป็นแพ็คหลังว่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อีกแผงหนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่าสีดำสองแผงเนี้ยทำสีออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือไม่เงามากนะครับสีดำออกด้านนิดๆด้วยซ้ำนะ ดูแผงมีราคาดีนะครับสีดำสองแผงนี้ แล้วก็เป็นแผงสีขาวนะครับที่ จะเรียกว่าไตรสี tricolor ก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันมีสีใสมาด้วยก็จะมีที่เป็นส่วนสีขาวนะครับแล้วมีตรงสีแดงที่เป็นคางติดมาอันหนึ่งแล้วก็สีเหลืองนะฮะแล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้ส่วน2ชิ้นที่เป็น part ใสนะ นี่หนึ่งแผง นะครับ สังเกตดูนะครับแผงทุกแผงมันค่อนข้างทำออกมาเงานะ แล้วก็แผงสีขาวทั้งหมดนะครับผมให้ดูทีละแผงแล้วกันแผงแรกก็จะเป็นตัวคนขับชื่ออะไรนะชื่อชินเนี่ยนะ ก็จะมี3ตัวเหมือนเดิม ก็จะเป็นตัวที่ถือหมวกนะครับถือหมวกแล้วก็ยืนกำหมัดแล้วก็นั่งนะฮะนั่งก็จะเป็นตัวที่ใส่กับตัวยานมันนะฮะ1อันนะครับจริงๆตัวเนี้ยมันอยู่ในแผง C นะแต่เขาแยกมาเพราะมันเหมือนเป็นแผงมันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะเหน็บอยู่ประมาณเนี้ย นะฮะ ไม่เป็นไร ต่อไปก็เป็นแผงใหญ่เลยแผง C นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกราะด้านนอกที่เป็นสีขาวทั้งหมดของมันเลยนะ พาเนลไลน์ทำมาค่อนข้างดีแต่ไม่ลึกนะฮะ มันยังทำลายไม่คมเท่าของบันไดนะฮะก็ถือว่าทำมาได้ดี ระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของอาวุธนะน่าจะเป็นในส่วนของดาบใหญ่มัน นะครับแล้วก็อีก2แผงนะฮะแผง B นี่ ก็เป็นเกราะชั้นนอกมันจะเป็นพวกต้นขาหัวเข่านะครับข้อศอกแขนอะไรประมาณเนี้ย ก็ว่าไปเรื่อยนะฮะสีขาว แล้วสุดท้ายเนี่ยที่ผมมองว่ามันทำมา ได้สีค่อนข้าง ไม่สวยสำหรับผมก็คือแผงสีเทาทั้งหมดที่เป็นโครงนะฮะ5แผง ทำไมถึงไม่ชอบล่ะครับเพราะมันทำออกมาเงากว่าแผงอื่นนะ คือมันอันเนี้ยมันทำออกมาเหมือนกับ งาน สมัยก่อนเลยที่เขาว่ากันว่าพลาสติกมันดูไม่มีราคา มันดูแบบดูพลาสติกของเล่นมากเกินไปอ่ะนะฮะทั้งหมดเลยประมาณ5แผงเนี่ยเป็นโครงมันเนี่ย เนี่ยมันทำออกมาเงาวิ่งเลยนะ เงากว่าแผงอื่นแหละคือในกล้องมันอาจจะดูไม่แตกต่างจากแผงอื่นนะแต่คือถ้าเกิดคุณเห็นด้วยตาเปล่าของคุณเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่ามันต่างกันนะครับกับแผงสีดำเห็นไหม คือ มันสะท้อนแสงมันก็เงาแหละแต่คือมันเงาคนละแบบกันนะเห็นไหม ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะอันนี้มันจะเงาวิ้งวิ้งเลยอ่ะ ซึ่งแผงสีเนี่ยผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ข้างในตัว ของมันอีกทีนึงมันจะถูกเกราะ ปิดทับมันจะไม่ค่อยเห็นก็โอเคอยู่นะครับ ก็แผงทั้งหมดนะครับ24แผงนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปนับในคู่มือมันจะได้23นะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะอะไรเพราะว่า แผงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน แผงนี้ที่มาเป็นชิ้นเดียวเนี่ยจริงๆแล้วในคู่มือมันตัดครึ่งมานะ มันจะนับเป็น1 2นะไม่ได้นับเป็นแผงเดียวแบบนี้นะครับ ก็บางคนซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยแผงไม่ครบก็ ลองดูดีๆก่อนนะ อย่าเพิ่งไปท้วงติงร้านเขานะเช็คของของเราก่อนนะครับนี่ประมาณนี้เลยอ่ะก็แผงทั้งหมดนะครับมันก็มีเพียงเท่านี้นะแผงทั้งหมดนะ ก็ยังไงก็คลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยแน่นอนต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวผมต่อเสร็จเมื่อไหร่ผมจะรีบทำคลิปลงทันทีเลยนะครับก็ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ